ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฮะดูตัวละครนั่นซินะครับผมนะฮะโคตรสวยเลยครับผมนะฮะมีทางด้านของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับโอ้โหมีหูกระต่ายมีสายฟ้าแถมมีหมัด Electric Cloud กันด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหใช่ย่อยเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีหางโอ้ยมีผมด้วยโคตรใหญ่ยาวนะครับผมนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยนะผมนะฮะก็คือเจ้าของรหัสนะครับผมนะฮะขอบคุณทางด้านของน้องโตด้วยนะครับผมนะที่ใจดีให้ยืมรหัสนะครับผมนะฮะและคุณผู้ชมคนไหนนะผมนะฮะที่ใจดีแบบนี้นะผมนะฮะก็สามารถส่งรหัสให้พี่รีวิวได้ผ่านทาง Discord ของพี่เลยนะครับผมนะฮะสามารถติดต่อ ดี เอ็ม มาได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่การ Evo กันบ้างนะครับผมนะฮะ Evo ก็แสนสุดที่จะง่ายมากๆเลยใช้เพียงแค่ Star Fruit เท่านั้นนะครับผมนะฮะโอเคมาดูกันต่อนะครับผมนะฮะหลังจาก Evo แล้วนะครับผมนะตัวละครตัวนี้ก็ตีเป็นกายภาพนะครับผมนะแล้วก็เป็นท่าแรกของธาตุแสงด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเก่งแล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคมาต่อกันนะผมนะฮะตัวละครตัวนี้ใช้เงินในการวางเนี่ยนะครับผมนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผมนะฮะแล้วก็ตีเป็น Full เอ โอ อี ด้วยนะครับผมนะฮะแต่ว่าวงเล็กมากๆนะครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้ครับนี่นะครับโอเคมาดูกันว่ามันตี เอ โอ อี จริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะพร้อมไปครับตีอู้ตี เอ โอ อี เฮ้ยเดี๋ยวเหมือน stun ด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือน stun ว่ะแป๊บนึงนะครับ ตีครับ ปุ้ง อ๋อเป็นการ stun ด้วยนะครับ damage แรกนะครับผมนะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า cooldown การตีเนี่ยนะผมนะฮะ หกจุดเก้า นะครับผมนะแล้วก็ระยะเพียงแค่ สิบ เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลองอัพก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากอัพแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมี damage อยู่ที่ประมาณ แปดพัน เลยนะครับผมนะฮะ หกจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็น สิบสอง นะครับผมนะฮะอ่าตี Full เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับก็รู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นสำหรับต้นเกมสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับผมนะฮะมาต่อการนะครับผมนะฮะ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะในการอัปเกรดนะครับผมนะฮะอ่า ขั้นที่สามเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า damage จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน เลยนะครับผมนะฮะโอ้โห ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะแถมตีเป็น Full เอ โอ อี อีกด้วยนะครับผมนะฮะ damage ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะฮะแถมตีอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า วิแล้วก็ระยะ สิบสาม นั่นเองนะครับผมนะฮะขั้นต่อไปเนี่ยผมนะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนท่าแล้วนะครับผมนะฮะเปลี่ยน skill แล้วนั่นเองนะครับผมนะขออนุญาตอัปเกรดเลยละกันนะครับผมนะฮะหลังจากอัพแล้วเนี่ยผมนะรู้สึกว่าการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมนะระยะก็จะกว้างขึ้นนั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ่า damage อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน เลยนะครับผมนะฮะแถมตีเนี่ยเท่าเดิมเลยนะครับผมนะฮะก็คือ หกจุดเก้า วินะครับผมนะฮะอ่าและที่สำคัญเลยนะผมนะฮะตัวละครตัวนี้มี buff ตีไวด้วยนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่ามันก็ตีไวพอสมควรเลยนะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าลบ buff ออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะการโจมตีนั้นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด หรือเปล่านะครับผมนะน่าจะประมาณนั้นนะครับขั้นต่อมานะผมนะฮะก็ damage อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะแล้วก็ระยะเวลาโจมตีก็เท่าเดิมเลยนะครับผมนะฮะ หกจุดเก้า แล้วก็ระยะเป็น ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมนะฮะอ่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีกี่ขั้นนะครับผมนะฮะพร้อมไปครับนี่อัพไปอีกขั้นหนึ่งขั้นที่ห้าแล้วนะครับผมนะฮะขั้นนี้ผมนะฮะ damage อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า cooldown การโจมตีนะผมนะฮะก็จะเท่าเดิมเลยนะครับผมนะฮะเพียงแค่ระยะเพิ่มขึ้นกับ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะฮะขั้นต่อไปนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะโอ้โห damage เพิ่มขึ้นมากมายเลยนะครับผมนะฮะเป็น หกหมื่นถ้วนเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ระยะ cooldown การโจมตีเนี่ยเท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด เลยนะครับผมนะฮะโอ้โห แล้วก็ skill ในการโจมตีนั้นนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะสวยไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห เป็นหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับผมผู้ชมฮะขั้นที่เจ็ดนะครับผมนะฮะ damage เจ็ดหมื่นสามพัน เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยนะครับผมนะฮะ หกจุดเก้า เท่าเดิมเลยนะครับผมนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะอ่าและที่สำคัญคือระยะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะเป็น สามสิบสี่ นั่นเองนะครับผมนะฮะและขั้นสุดท้ายของเรานะผมนะฮะ damage เก้าหมื่นสามพัน นะครับผมนะฮะตี หกจุดห้า วินะครับผมนะฮะระยะ สามสิบหก ถามว่าตัวละครตัวนี้โหดและเก่งหรือเปล่านะครับผมนะฮะพี่ขอพูดในความคิดส่วนตัวของพี่ก่อนเลยนะครับผมนะฮะระยะเนี่ยมันคือมันได้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็คือ สามสิบ กว่าขึ้นไปเนี่ยก็มองว่ามันก็โอเคอยู่นะครับผมนะฮะในระดับปานกลางนะครับผมนะฮะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่จนเกินไปนะฮะแล้วก็เรื่อง cooldown การโจมตีนะครับผมนะฮะพี่มองว่าเฮ้ยมันตีช้าไปนิดนึงว่ะเฮ้ยมันไม่สมควรที่จะแบบโอ้โหตีช้าไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะและสุดท้ายคือ damage นะครับผมนะเอาจริงๆคือถ้าเทียบกับ damage ตัวอื่นๆแล้วเนี่ยตัวนี้คือค่อนข้างที่จะเอาจริงๆคือมันมันก็ได้อยู่แหละนะครับผมในเรื่องของ damage นะฮะและสมมุติว่าถ้ามันเป็น buff กล้ามสามเนี่ยนะครับผมนะพี่มองว่าเฮ้ยมันน่าจะแตะแสนเลยนะครับผมนะฮะกับ damage แล้วก็รู้สึกว่าในเงินใช้ในการวางเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นนะครับผมนะและที่สำคัญตัวละครตัวนี้วางได้ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนะฮะน่าจะสามตัวเต็มที่หรือเปล่านะครับโอ้สี่ตัวเลยเหรออ๋อสี่ตัวนะครับผมนะฮะประมาณนี้ถามว่าสี่ตัวกับ damage ประมาณนี้เอาจริงก็คืออยู่ในระดับปานกลางนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะก็เอาอะไรมากนะครับผมนะฮะตัวที่ได้จากไข่ก็มีประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมฮะโอเคในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ผมนะถ้าใครที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายฮะขอบคุณเจ้าของรหัสด้วยนะไอ้ต่อ
So you're still thinking.